สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายแบบ เฉพาะคำถามแล้วกันนะคะ มา ให้กับทุกคนนะคะสำหรับบางคนบางท่านที่แบบอยากจะตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกไหมนะคะ ก็อาจจะดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นช่วยในการตัดสินใจนะคะ คือกับคำถามที่ว่าหากฉันตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไป จะเกิดผลอย่างไรในอนาคตนะคะ ซึ่งจะมีไพ่ให้เลือก3กอง4กองด้วยกันนะคะ แต่ละสำรับจะมี3ใบนะคะ เราจะไปเปิดไพ่กันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องให้ทุกท่านนั้นนะคะ นึกอยู่ในใจก่อนว่าจะเลือกไพ่ใบไหนนะคะ ไม่ใช่ให้ไปดูคำทำนายก่อนนะ ให้นึกในใจก่อน ว่า จะเลือกไพ่สำรับไหนนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปเปิดไพ่ให้กับทุกคนนะคะ4กองนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ก็ให้ทุกท่านเลือกและตัดสินใจเลือกไพ่นะคะว่า คำทำนายนั้นจะออกมาอย่างไรบ้างนะคะ ให้เวลา 5 วินาทีนะคะในการเลือกไพ่นะคะ กับคำถามที่ว่า หากฉันตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปจะเกิดผลอย่างไรในอนาคตนะคะ 1 2 3 4 5 เราไปเปิดไพ่กันเลยนะคะ อันดับแรกไปเปิดไพ่กองที่1ก่อน คือด้านนี้นะคะ กองที่1นะคะ คนที่เลือกกองที่1ถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้ไปจะเกิดผลยังไงในอนาคตนะคะ ใบแรกนะคะ โอ้โหนะคะ3ดาบมาเลยนะคะ ขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ คนที่ตัดสินใจเลือกไพ่กองแรกเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาแล้วอ่ะคุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะหรือว่าขัดแย้งบาดหมางกับ ใครมาหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องทำให้คุณรู้สึกว่า หนักใจเสียใจผิดหวังนะคะ ส่วนปัจจุบันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า ลังเลไม่แน่ใจนะคะ ลังเลไม่แน่ใจ อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมในช่วงนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจะตัดสินใจยังไงใช่ไหมคะ คลุมเครือมากในช่วงนี้เลือกอะไรไม่ถูกเพราะที่อดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นนะคะ เป็นไพ่สามดาบนะคะ เป็นไพ่ของความ ผิดหวังเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มีเรื่องทะเลาะขัดแย้งก็ได้นะที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนี้ก็แบบ มึนๆงงๆอื่นๆตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะไฮพิเทศนะคะ ถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไง เป็นไพ่คิง คิงถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคงนะคะเป็นไพ่ของความมั่นคงรายได้ นะคะเรียกว่าในอนาคตถ้าคุณหยิบจับสิ่งนี้ลงไปจะสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณอย่างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะเป็นไพ่ใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะในรูปก็เป็นกษัตริย์ไมดาสนะคะ ตามตำนานแล้วก็คือกษัตริย์ไมดาสนะคะที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะเรียกว่า จะมีเรื่องดีๆในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินเข้ามาแล้วก็รวมทั้งความมั่นคงด้วยนะคะสำหรับใครที่คิดจะทำ ตัดสินใจทำอะไรในส่วนของตรงนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1แม่หมอว่าก็ลองพิจารณาดูนะคะไพ่มันออกมาในอนาคตเนี่ยออกมาดีนะคะ ก็ลองจะพิจารณาดูนะแม่หมอจะไม่ชี้นำว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะแต่ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีสำหรับไพ่อนาคตสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะคุณก็ลองพิจารณาสถานการณ์ของคุณดูนะคะ ต่อไปไปดูคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ กองที่2โอ้ยที่ผ่านมาเนี่ย เบื่อหน่ายเซ็ง ได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะได้นะคะถ้าฉันตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปนะคะแม่หมอว่า ถามว่าดีหรือไม่ดีนะคะ อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นแม่หมอจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ความ เป็นไปเนี่ยนะคะมันดีไหมมันเท่าตัวกับสิ่งที่อดีตที่ผ่านมานะคะถึงแม้ปัจจุบันมันจะดูดีใช่ไหม ปัจจุบันดูดีมีความสุขแฮปปี้ดีดาใช่ไหมคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอนาคตแล้วแบบเราจะมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับ เรื่องของอดีตนะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องของอดีตทำให้คุณกลับมาคุ้นคิดนะคะหรือว่า ความสัมพันธ์มันจะจืดชืดลง มันจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะใครที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยนะคะการตัดสินใจของคุณมันเหมือนจะเท่าเดิมเหมือนกับว่าเหมือนคุณอยากจะก้าวไปในสิ่งที่ดีกว่าแต่ว่าคุณกลับได้เท่าเดิมในสิ่งที่คุณได้รับมาในอดีตอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอดีตของคุณก็เป็นไพ่ที่แบบว่า ความเบื่อหน่ายความจืดชืด ได้สิ่งที่เราไม่อยากจะได้นะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไพ่อนาคตก็เรียกว่าขึ้นตำแหน่งที่เป็น5ถ้วยค่ะเป็นไพ่ของความคิดที่คิดวนเวียนคุณจะกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะแล้วก็ จะออกแนวแบบว่า ความรักถ้าเป็นความรักมันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะจืดชืดนะคะ จืดชืดแล้วก็ ทนอยู่กันนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ไม่โอเคนะ เหมือนกับว่าใครที่ตัดสินใจจะทำอะไรในช่วงนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันมันดีที่สุดแล้วนะคะถ้าจะตัดสินใจทำอะไรช่วงนี้นะคะ ต้องให้คุณไปดู สถานการณ์ของคุณก่อนนะคะแต่แม่หมอจะบอกว่าไพ่มันออกมาไม่ค่อยโอเคนะคะไพ่มันออกมาไม่ค่อยโอเคดังนั้นจะบอกว่าให้ทำหรือไม่ทำให้ตัดสินใจทำหรือไม่ทำแม่หมอไม่ชี้นำแต่ให้คุณไปพิจารณาเอาเองนะคะ แต่ไพ่อนาคตออกมาไม่ค่อยดีเท่าตัวนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะต้องคิดพิจารณานะคะ ต่อไปไปดูไพ่กองที่3คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยนะคะ ระวังความใจร้อนของตัวเอง ความใจร้อนความวู่วามจนลืมคิดอะไรให้มันรอบคอบนะคะ ถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้ลงไปมันดีไหมนะคะ มันจะเหนื่อย <laughs> มันจะเหนื่อยนะคะเรียกว่า ไพ่อดีตไพ่อนาคตเนี่ยขึ้นคิงถือดาบนะคะ คิงถือดาบนี่เรียกว่า ต้องทำอะไรจริงจังอะ ถ้าทำอะไรต้องจริงจัง ต้องตั้งใจทำถ้าคุณจะตัดสินใจทำสิ่งนี้นะปุ๊บต้องจริงจัง ต้องมีเหตุผล เรียกว่าต้องใช้ การพินิจพิจารณาดีๆนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะเครียดนิดนึงนะถ้าคิดจะทำสิ่งนี้นะ ก็จะเครียดนิดนึงแล้วก็เรียกว่าถ้าเป็นเรื่องเงินนะคุณต้องหมุนเงินเลยแหละในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะหมุนเงินใช่ไหม หมุนเงินหรือว่าต้องสร้างสมดุลให้กับตัวเองในช่วงนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะเนื่องจาก คุณที่ผ่านมาคุณทำอะไรรวดเร็ว แล้วขาดความรอบคอบมันก็อาจจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันหนักในภายหลังได้นะคะดังนั้นคนที่ตัดสินใจที่จะเลือกไพ่กองที่3คิดจะทำอะไรนะคะ คิดให้รอบคอบนะคะ คิดให้รอบคอบถ้าเป็นเรื่องของการ ต่อสู้แข่งขัน แม่หมอว่ายังพอได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุน หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่า คุณจะเหนื่อยแล้วก็คุณจะเรียกว่า หนักใจนิดนึงนะคะหรือว่าจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่า หินพอสมควรนะคะ เพราะว่าอุปสรรคที่คุณจะเจอในอนาคตเป็นอุปสรรคใหญ่นะคะ เป็นไพ่คิงนะคะ เป็นไพ่คิง อุปสรรคใหญ่พอสมควรนะคะ ก็เรียกว่าจะตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ถ้าแบกรับภาระไหวนะคะ คือคุณคิดว่าคุณไหวคุณตัดสินใจทำได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว ในอนาคตเนี่ย มันต้องเจอศึกหนักศึกใหญ่นะคะ อุปสรรคใหญ่นะ ถ้าไม่ไหวก็เรียกว่า อย่าฝืนทำนะคะ ไพ่ใหญ่นะ คิงถือดาบนะคะ ต้องเหนื่อยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไปดูไพ่กองที่4ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่4คนที่เลือกไพ่กองที่4นี้ดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ แม่หมอจะบอกว่า อาจจะตั้งตัวไม่ทันนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก เพราะว่าคนที่เลือกไพ่กองที่4เนี่ย เหมือนกับเป็นคนโสดมายาวนานหรือว่า เป็นลักษณะของไพ่สังฆราชนะคะ เป็นไพ่สังฆราชเรียกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ ที่พลิกล็อกในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่า ครองตัวเป็นโสดมานานอะไรประมาณนี้ บางคนช่วงนี้แบบ ถ้าเจอสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เรียกว่าจะเข้ามาเยอะ จะเข้ามาเยอะนะคะอ้อถามว่าดีไหมตัดสินใจให้คุณตัดสินใจแล้วกันเนาะ เพราะว่าแต่สถานการณ์ไพ่แม่หมอดูแล้วถ้าเป็นเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่4เนี่ยนะคะ เรื่องของการงานจะดี การเงินจะดีนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณต้องตัดสินใจเองนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นไพ่สังฆราชขึ้นมานะคะอดีตที่ผ่านมาแล้วคน ที่เลือกไพ่กองที่4เนี่ยเหมือนมีเรื่องมีปัญหาพลิกล็อกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่สังฆราชนะคะ หรือว่าเป็นคนโสดมายาวนานนะคะ พอเปิดใจปุ๊บก็จะมีคนพุ่งเข้าหาไม่ยั้งเลยอะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะตั้งตัวไม่ทันนะคะ ก็เรียกว่า พิจารณาดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักมันฟันธงไม่ได้ค่ะ มันชี้นำไม่ได้เลยนะคะ คนที่เข้ามาก็จะ มาแบบรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์จะพัฒนาไปเร็วนะคะ ก็เรียกว่าดูๆกันไปก่อนนะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ ก็จริงๆแล้ว ก็เป็นไปในลักษณะที่ดีถ้าตามหน้าไพ่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ดีมากนะคะ ที่ผ่านมามันก็มีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ เรียกว่าเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าให้คนที่มีความรู้ความสามารถคอยช่วยเหลือคอยแนะนำจะดีมาก อดีตที่ผ่านมาซึ่งเป็นไพ่สังฆราชนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของการเงินอะไรต่างๆ ก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ขยับขึ้นมาแล้วเริ่มมีรายได้เข้ามานะคะ อนาคตเนี่ยเรื่องของการงานจะขยับขยายมากนะคะ เมื่องานขยับเงินก็ขยับนะคะ จะมีการขยายสาขา มีการเติบโตเกิดขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินใครที่คิดจะทำ ตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้สำหรับไพ่กองที่ 4 แม่หมอก็จะบอกว่าเริ่มได้เลยนะคะไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ทั้ง4สำรับนะคะ แม่นไม่แม่นก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ถ้าไพ่มันดีหมดแม่หมอก็แบบว่าแนะนำเนาะแต่ถ้าไพ่ที่มันแบบกึ่งๆอะไรประมาณนี้คุณต้องไปดู สถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าบอกไปก็จะเหมือนการชี้นำนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ทั้ง4กองนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปพิเศษคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ